โอ้โหฝนใกล้มาแล้วผมดู ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับดู โอ้แทงลมอย่างดีครับผมนี่เอ้ยพันแล้วพันแล้วพันแล้ว เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆกับกูเล็กทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับผมนี่โอ้โห จะมาประชันปักกระเป้ากับลายอินโดนีเซียนะครับนี่ดูสภาพอากาศครับผมลมค่อนข้างที่จะดีครับผมวันนี้ดู อ๋อเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมปักกระเป้าตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าจะแทงลมดีหรือเปล่านะครับนี่ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย นะครับน้องๆมาดูครับผมปักกระเป้าแฟนตาซีครับผมนี่ ขึ้นไปแล้วครับผมดู ดูครับผมดู ไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วเอ้ย ขึ้นอย่างดีครับผมขึ้นอย่างดีดู ให้ดูชัดๆไปเลยครับผม ดูแทงลมครับผมดูเป็นแทงลม นี่ครับผมน้องๆให้ดูกันชัดๆไปเลยครับผมโอ้โหเชือกอยู่ในมือผมแล้วนะครับนี่ดู เอ้ยพันแล้วพันแล้วพันแล้วเอ้ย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 เรียบร้อยครับผมดู ไปคามือเลยดู โอ้แทงลมอย่างดีครับผมนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วู้ ขึ้นอย่างดีเลยครับผมดู ปล่อยเชือกไม่ยาวนะครับนี่นะครับโอ้โหมาดูจุฬาอินโดนะครับนี่ให้ดูกันชัดๆไปเลยครับผมดูโอ้โห เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะครับนี่ อ๋อปล่อยเชือกไม่เยอะครับผมปล่อยเชือกไม่เยอะดูโอ้โห ขึ้นอย่างสูงเลยครับผม นี่ครับผม ตำแหน่งก็ไม่สูงนะครับนี่ประมาณ5 เมตรครับผมปล่อยเชือก นี่ครับผมเดี๋ยวซูมให้ดูเลยนะครับนี่ชัดๆไปเลยครับผมนี่ โอ้โหดู การเล่นลมครับผมนี่ กับบรรยากาศมืดๆนะครับวันนี้ครับผมนี่ ให้ดูกันไปเลย นะครับน้องๆนี่ครับผมโอ้โหปลากระเป้าลายแตงโมนะครับนี่สวยๆเลยครับผมเดี๋ยวจะลองปล่อยคามือนะครับนี่โอ้โหฝนใกล้มาแล้วผมดู ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับดู พอได้ครับผมพอได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วครับผมเอาแล้ว นี่ครับผมเชือกอยู่ในมือผมแล้วนะครับนี่ ดูครับผมดู พอได้ครับผมพอได้พอได้ นี่ครับผมดูเอาแล้ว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  นี่ครับผมให้ดูอีกทีนะครับปล่อยเชือกไม่เยอะนะครับนี่โอ้โหดูขึ้นอย่างดีแล้วผมดู โอ้โหอย่างสูงเลย ให้ดูกันชัดๆไปเลยครับผม เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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 ลงแล้วผมลงแล้ว <laughs> ลงไปแล้วครับผมนะครับน้องๆก็คือแบบว่านี่ครับผมปักกระเป้าได้เกี่ยวจุฬาลงไปแล้วครับผมโอ้โห แค่มาซ้อมแบบว่าอากาศฝนนะครับให้ดูเลยครับผมนี่ฝนมาแล้วครับผมโอ้โห ไม่รู้ว่าจะมาถึงตอนนี้เมื่อไหร่นะครับนี่ เป็นไงครับผม เกี่ยวกันแล้วดู สภาพครับผมนี่ <laughs> หางเกี่ยวไปแล้วครับผมให้ดูกันชัดๆไปเลยนี่โอ้พันแล้ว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  ดูครับผมดูโอ้ นี่นะครับน้องๆนี่ครับผมโอ้โหปลากระเป้าลายแตงโมครับผมเดี๋ยวจะลองปล่อยใหม่นะครับนี่มาดูกันเลยครับผมโอ้ไปแล้ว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 นี่ครับผมให้ดูกันชัดๆนะครับนี่โอ้โหขึ้นไปแล้วครับผมดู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  ให้ดูกันชัดๆอีกทีครับผมนี่อยู่ในมือผมแล้วครับผม โอ้ขึ้นอย่างสวยแล้วผมให้ดูกันชัดๆอีกทีนะครับนี่เกี่ยวกันอีกแล้วเกี่ยวกันอีกแล้วเอ้ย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 ให้ดูจุฬานะครับนี่โอ้โห อยู่ใกล้กันนะผมดู ฝนมาแล้วครับผมนี่ให้ดูฝนครับผมนี่ โอ้โห ปล่อยเชือกไม่เยอะนะครับนี่ดูฝนมาแล้วครับผม โอ้อันนี้ดูจุฬาอินโดนะครับนี่เอ้ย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 เอาไหมเอาไหมเอาไหม ดูครับผมดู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  อ๋อ สวยๆแล้วผมนี่ ให้ดูกันชัดๆไปเลยครับผมอู้ นี่ครับผมปล่อยไม่เยอะนะครับปลากระเป้าครับผมนี่ ปล่อยไม่เยอะครับผม ดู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  นี่ครับผม เชือกอยู่ในมือผมแล้วนะครับนี่ เอ้ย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  ให้ดูกันชัดๆครับผมนี่ บรรยากาศครับผมโอ้โหฝนมาแล้วฝนมาแล้ว อู้ฝนมาแล้วครับผมนะครับน้องๆก็คือแบบว่าโอ้โหดูครับผมฝนมาแล้วไม่รู้ว่าจะมาถึงตอนไหนนะครับนี่ ปล่อยเชือกไม่เยอะนะครับนี่ประมาณ5 เมตรครับผม โอ้โหขึ้นอย่างดีแล้วผมปลากระเป้า เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับนะครับน้องๆมาดูครับผมนี่โอ้โห ขึ้นอย่างดีเลยผมปลากระเป้าดูดูดู สู้กับว่าวอินโดทำเอ้ยมาเล่ามาเล่ามาเล่า <laughs> ดูผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยอู้ ไปดูกันชัดๆนะครับนี่อู้ สวยๆแล้วผม นี่ครับผม ดูครับผมให้ดูกันชัดๆไปเลย อู้ ฟ้ามาแล้วครับผมฟ้ามาแล้วดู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  นี่ครับผมปลากระเป้ายังไม่ลงนะครับนี่โอ้ขึ้นอย่างง่ายเลยครับผม ให้ดูกันชัดๆนะครับนี่ อู้ดูครับผมดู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 เชือกอยู่ในมือผมแล้ว ไม่ลงครับผมไม่ลงดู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  ไม่รู้จะมาถึงตอนนี้เมื่อไหร่ครับผมนี่ อู้ ขึ้นอย่างดีเลยครับผมดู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  อู้ มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับน้องๆก็คือแบบว่าโอ้โหตอนนี้ฝนได้มาแล้วนะครับนี่ลมก็หมดด้วยครับผมนี่โอ้โห นะครับก็คือแบบว่าถ้าพี่ๆน้องๆหนูๆกับปู่เล็กทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่แน่ใจให้คอมเมนต์นะผมกับช่องเพชรsogoodแล้วเจอกันใหม่วู้